สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้อ้นสิมาเฮ็ด ส้มเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกนี่ก็ เฮานึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องอ้นก็สิมาทำอ้นสิใส่เกลือน้อยนึงพี่น้อง ไก่ก็ฮ้องแท้ฮ้องว่าพี่น้องเอ้ย ไก่ไก่ผู้พี่น้องบ่แม่นไก่ ไก่ผู้ มันย่านมันเค็มเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็จะมาใส่ผงนัว ผงนัวใส่น้อยหนึ่งพี่น้องพอ บ่ใส่หลาย ขะลนขะลน คันมีสบมือเอาสบมือคั่นพี่น้องเอ้ยอ้นบ่มีสบมือก็เลยเอาบ่วงขะลนไปขะลนมา เขาเจ้าสิจีกเป็นเส้นน้อยๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะส้มเห็ดปวกหั้นนะ ใส่อันจีกอ้นบ่ได้จีกพี่น้องอ้น ทำแบบนี้เลยเฮ็ดเป็นดอกเลยเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็จีกพี่น้องมื้ออ้นสิทำการจีกก่อนพี่น้อง อ่ะอ้นก็จีกได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เนาะจีกได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย จีกได้แค่นี้ค่ะ มื้อนี้อ้นก็บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องอ้นน่ะหุงข้าวเจ้ามื้อนี้อ้นสิเอาข้าวเจ้าใส่มันก็สิเป็นอยู่บ่พี่น้องส้มมัน เห็ดปวกนี่นะ เกลือแป้งนัวอ้นก็ใส่แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอ้นสิมาใส่กระเทียมเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปคันนั้นเฮาเฮ็ดแล้วนะคันเฮามีใบตองพี่น้อง เฮาก็ห่อใส่ใบตองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาบ่มีเฮาก็ใส่ ถุงยางเอาพี่น้อง แล้วสิเอาข้าวใส่บัดนี้ ใส่ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ฮู้ว่า สิเป็นหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ใส่ข้าวเหนียวพี่น้องแต่ว่าอ้น ใส่ข้าวเจ้า เพราะว่าเฮากินข้าวเจ้ามื้อนี้อ้นบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะ นึ่งข้าวเจ้า กระเทียมเฮาพออยู่บ่วะกระเทียมเฮาเนาะ พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ใส่หลายดอก ข้าวเฮาก็ใส่เอาส่ำนี้เอาเดี๋ยวสิ ใส่ข้าวเติมอีกหน่อยหนึ่ง ใส่ข้าวเจ้าเติมลงไปอีก กระเทียมมาอ้นใส่บางหัวน้อยหนึ่งนี่แหละ ปกติเนี่ยเฮาจุ่มน้ำเข้าอ้นบ่จุ่มพี่น้องเพราะว่าเห็ดปวกมันสิมีน้ำอยู่เด้อพี่น้อง ย่านกระเทียมบ่พอเด้อพี่น้องเด้อ ย่านกระเทียมบ่พอก็เลยอันตำกระเทียมอีกพี่น้องข้าวเฮาก็ ใส่ข้าวเจ้าโอเคเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ ขะลนให้มันเข้ากันอ้นบ่มีตองเด้อพี่น้องเด้ออ้นก็สิ แพ็คใส่ถุงยางพี่น้องเอ้ย กะไก่มันฮ้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไก่มันไข่ แม่ไก่ไข่พี่น้องไก่ผู้ก็เลยฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเสียงรบกวน นี่แหละพิธีเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะใส่เกลือเป็นนัวแล้วก็ ใส่กระเทียมใส่ข้าว เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามพี่น้องรอเบิ่งว่า มันสิเป็น มื้อจักมื้อมันจึงสิเป็นเนาะพี่น้องเนาะส้มเห็ดปวกเฮา น่าจะสองมื้อบ่พี่น้องสองสามมื้อเนาะ หรือว่ามื้ออื่นมันก็เป็นเพราะว่าเราใส่กระเทียมหลายข้าวหลายก็เป็นไวพี่น้องกับอากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแหละพี่น้องไอ้บัดนี้สิหายใส่ถุงพี่น้อง สบายดีพี่น้องหลังจากเฮ็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้องอ้นก็สิมาหายใส่ถุงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส้มเห็ดปวก <laughs> สิเป็นกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอารอติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นกินอยู่บ่ เฮาบ่มีใบตองเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็หาใส่ถุงไว้สิแหละ อ้นน่ะลองเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเพราะว่า อ้นนึ่งไว้มีอยู่ประมาณอ่า สี่ถุงนี่แหละอ้นเอามาแกงถุงหนึ่ง เอามาเฮ็ดห่อห่อส้มนี่ถุงหนึ่ง แล้วก็ให้เอื้อนกถุงหนึ่งเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เอามื่อแกงกินเด้อเอ้ยเด้อเฮาก็บ่มีหยังให้ยังถุงหนึ่งพี่น้องอีกถุงหนึ่งหั่น แม่จีดเพิ่นว่าสิลงมาจักมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิลงมาเมื่อวานเมื่อซืนนี่ผัด คาธุระติดธุระพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้มา ก็เลยบ่ได้มาซ้ำสิมาทั้งผัวทั้งเมีย
สบายดีเด้อพี่น้อง
พ่อแอก็สิมา
กินแล้วน้ำข้าวอะ
หือ บ่เต้ก็ซื้อน้ำมะพร้าวมาให้กินพี่น้องเอ้ยยังอ้นยังคาเฮ็ดอันนี้อยู่ เฮ็ดอันส้มเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ตู้เมียนบ่หรือบัดนี้
บ่ได้ปะไว้อยู่นอกหรอวะ
อืม
บ่ได้ใส่ตู้เย็นไว้นะ
มันบ่เป็นอะไรมันบ่อันนะร้อนกับมันส้มเนาะ
ฮะ
คันบ่ถูกแดดมันบ่ถูกความร้อนก็บ่ส้ม ไล่ไก่
แล้วไก่ไก่มันน่ะนะมันจะไข่อะนะพี่น้องเอ้ย ไก่มันจะไข่ เฮ็ดแบบบ่ให้มันมีลมอะนะ เอฟ ซี ว่ะ บ่ให้มันมีลมบ่ให้มันมีอากาศ ลองเบิ่งพี่น้องบ่ฮู้สิเป็นหรือบ่เด้พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเลยเฮ็ดน้อยหนึ่ง ยังยังถุงหนึ่งพี่น้องหนึ่งเฮ็ดนี่ ให้ลมมันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ให้ลมมันออก แล้วรอติดตามเบิ่งสิเป็นกินบ่รู้ว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย คันได้มาอั่นเทื่อหน้าได้หลายๆสิเฮ็ดส้มไว้คันว่า คันเฮ็ดชุดนี้มันผ่านนะพี่น้อง คือว่าเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งอยู่พี่น้องอ้นหรือว่าบ่เคยวะเฮ็ดตอนนั้นอ้นอยู่ห้องเช่า มัดหัวมันแน่นๆพี่น้อง อืม เฮ็ดปวกถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ยบัดพอมาเฮ็ดส้มแล้วน้อยๆเดียวหนึ่งน่ะ ลองเบิ่งสิเป็นกินบ่พี่น้องรอติดตาม กินน้ำมะพร้าวพี่น้องบ่เต้เพิ่นกา ซื้อมะพร้าวมาให้กินพี่น้องเอ้ยมะพร้าวนี่ก็มี เอฟ ซี เพิ่นบอกอยู่พี่น้องว่าน้องอ้นห้ามกินน้ำมะพร้าวเด้อผู้บางคนเพิ่นก็ว่า อันกินได้พี่น้องแต่ว่าอ้นอันไปหาหมอหมอบอกว่าให้กินน้ำมะพร้าวหลายๆพี่น้องเอ้ย ตอนอ้นอันนั้น ไปอันโรงหมอตอนน่ะ เจ้าไปซื้อน้ำมะพร้าวมาให้เมียเจ้ากินหลายๆโลดเพิ่นว่า ถ้าทำมาเห็นคอมเมนต์เนาะพี่น้องก็ เอฟ ซี ก็คือสิเห็นหลายหลายคอมเมนต์อยู่พี่น้อง สี่ห้าคนพู้นแหละเพิ่นเม้นมาบอกเรื่องนี้แต่ว่าก็มีบางคนเพิ่นบอกว่าให้กินพี่น้องก็มีบางคนเพิ่นว่าบ่ให้กินเนาะเนาะ น้ำมะพร้าวนี่ น้ำมะพร้าว ออกส้มๆหวานๆ มี เอฟ ซี เพิ่นถามอ้นนำอีกว่า น้องอ้นท้องได้จักเดือนแล้ว อ้นท้องได้หกเดือนปลายแล้วพี่น้อง หมดเดือนนี่แหละหมดหมดเดือนแปดนี่แหละหมดเดือนนี่ก็ น่าจะเจ็ดเข้าเจ็ดเดือนดิเจ็ดเดือนปลายเพราะว่าอ้น มีลูกแต่เดือนสองพี่น้องเอ้ย มี มีลูกแต่เดือนสองเนาะพี่น้องเนาะ อ้นรู้สึกแต่แต่ตอนนั้นมาเลยพี่น้องเอ้ย น่าจะอันอ้นวิทย์ประจำเดือน วิทย์ประจำเดือน เดือนสอง อ้นก็สิมีระยะนี่แหละพี่น้องระยะในเดือนสองวังวันที่สิบปลายนี่แหละ อ้นมีนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ้นเป็น เมนกะวันที่สี่ที่ห้า มีเดือนสอง แต่เดือนสองเดี๋ยวนี้ก็เดือนเดือนแปดพี่น้อง มีเดือนอิหยังก็ เพิ่นฮ้องเดือนเดือนกุมภาบ่ อ้นมี นี่ก็เดือนสิงหาเลยพี่น้องจักเดือนพี่น้อง นับมากะ หกเดือนเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละหกเดือนปลายพี่น้องอ้นน่ะ หมดน้ำมะพร้าว บางคนเพิ่นก็บอกให้อ้นกินคู่มื้อพี่น้องเอ้ย บางคนก็ว่าน้องอ้นอย่ากินหลายกินหลายก็บ่ดีอิหยังเงี้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นเว้ามานะพี่น้อง ผู้หนึ่งเพิ่นว่าดีผู้หนึ่งก็ว่าบ่ดีเนาะพี่น้อง เพิ่นอาจจะมีประสบการณ์ทางด้านนี้ก็มีเคยกินแล้วมันเกิดผลกระทบบ่อิหยังบ่นี่ประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็เลย ติเตือนมาเนาะพี่น้องผู้บางคนก็ว่าข้อยก็กินบ่เห็นเป็นหยังมันแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ส้มเห็ดปวก แล้วรอติดตามเบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง